สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูพี่เรย์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยคุณครูพี่เรย์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยของชุมชนน่าอยู่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารู้จักอาชีพในชุมชนกันค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้กันนะคะ คุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าอาชีพในชุมชนค่ะ และถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ชุมชนที่ฉันอยู่ มีคุณครูคอยสอนหนังสือ ป่วยไข้ก็ไปรักษา กับคุณหมอและพยาบาล ทหารและตำรวจ คอยดูแลความปลอดภัย ชาวนาและชาวไร่ ปลูกพืชผลให้เรากิน ชุมชนที่ฉันอยู่ มีคุณครูคอยสอนหนังสือ ป่วยไข้ก็ไปรักษา กับคุณหมอและพยาบาล ทหารและตำรวจ คอยดูแลความปลอดภัย ชาวนาและชาวไร่ ปลูกพืชผลให้เรากิน
อาชีพเนี่ยก็หมายถึงการทำกิจกรรม การทำงาน การประกอบการที่ไม่เป็นโทษแก่สังคม และก็มีรายได้ตอบแทนนะคะเด็กๆ โดยอาศัยทั้งแรงงาน ความรู้ อุปกรณ์เครื่องมือ แล้วก็วิธีการที่แตกต่างกันไปค่ะเด็กๆ และในชุมชนของเรานะคะก็มีอาชีพอยู่มากมายเลยละค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพในชุมชนกันนะคะ แต่เอ๊ะคุณครูอยากทราบจังเลยค่ะว่าเด็กๆทราบไหมคะว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองของเราเนี่ยประกอบอาชีพอะไรกัน ทราบไหมคะ โอเคค่ะเด็กๆ งั้นเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่าอาชีพที่คุณครูนำมาสอนเด็กๆในวันนี้เนี่ยจะใช่อาชีพของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองของเด็กๆหรือเปล่านะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วให้ยกมือขึ้นค่ะ โอเค เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันที่อาชีพแรกกันเลยค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าข้างหลังของคุณครูเนี่ยเป็นสถานที่ใดเอ่ย คือโรงเรียนใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆคิดว่าคนที่ประกอบอาชีพอะไรนะถึงจะทำงานอยู่ที่โรงเรียน ใช่แล้วค่ะ คนที่ทำงานอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ก็ได้แก่อาชีพครูนั่นเองนะคะ คุณครูเนี่ยก็มีหน้าที่นะคะ สอนหนังสืออบรมแล้วก็ให้ความรู้แก่นักเรียนนั่นเองนะคะ อย่างเช่นคุณครูพี่เรนะคะ ก็ต้องทำงานอยู่ที่โรงเรียนนะคะเด็กๆ และอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่อยู่ที่โรงเรียนก็คือนักเรียนนั่นเองนะคะ นักเรียนเนี่ยก็คือตัวเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ถ้าหากว่าไม่มีสถานการณ์โควิดนะคะ ตอนนี้เนี่ยเด็กๆทุกคนก็ต้องไปเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนนั่นเองค่ะ เอ คุณพ่อคุณแม่ของใครประกอบอาชีพเป็นคุณครู ให้เด็กๆยกมือขึ้นค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ สถานที่ต่อมา เด็กๆรู้จักไหมคะว่าสถานที่นี้เนี่ยคือที่ไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ โรงพยาบาลนั่นเองนะคะ เด็กๆเคยไปโรงพยาบาลกันไหมเอ่ย แล้วเด็กๆเคยเห็นคนที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลไหมคะ เด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะว่าอาชีพอะไรเอ่ยที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล ใช่แล้วค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งมากเลย คุณหมอแล้วก็พยาบาลนั่นเองนะคะ ซึ่งมีหน้าที่ในการดูแลแล้วก็รักษาผู้ป่วยนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ คุณพ่อคุณแม่ของใครประกอบอาชีพเป็นคุณหมอ ให้เด็กๆทำท่าชัยโยแบบนี้ค่ะ เก่งมากค่ะ แล้วคุณแม่ของใครประกอบอาชีพเป็นพยาบาล ก็ให้ทำท่าชัยโยแบบนี้ค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ สถานที่ต่อมา คืออะไรคะเด็กๆเคยเห็นไหมเอ่ย คือสถานีตำรวจนั่นเองนะคะ เอ แล้วอาชีพอะไรล่ะคะเด็กๆที่ทำงานอยู่ในสถานีตำรวจ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ก็คืออาชีพตำรวจนั่นเองนะคะ ตำรวจเนี่ยก็มีหน้าที่จับโจรผู้ร้ายนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนอย่างพวกเรานั่นเองค่ะเด็กๆ เอ แล้วผู้ปกครองของใครประกอบอาชีพเป็นตำรวจ ให้เด็กๆทำท่าแบบนี้ค่ะ เก่งมากค่ะ สถานที่ต่อมาคือตลาดนั่นเองนะคะเด็กๆ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยน่าจะเคยไปตลาดกันนะคะ แล้วที่ตลาดเนี่ยเป็นสถานที่ทำงานของอาชีพอะไรคะเด็กๆ เยี่ยมมากค่ะ ที่ตลาดนะคะก็จะเป็นสถานที่ทำงานของพ่อค้าแล้วก็แม่ค้านะคะ ที่นำของต่างๆเนี่ยมาขายให้กับเรานะคะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้หรือว่าของเล่นนะคะ เอ แล้วผู้ปกครองของใครประกอบอาชีพเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของบ้างคะ ให้เด็กๆชูสองนิ้วขึ้นมาแบบนี้ค่ะ สถานที่ต่อมาคืออะไรคะ เด็กๆพอจะเคยเห็นหรือเปล่า สถานที่นี้นะคะเราเรียกว่าไปรษณีย์นั่นเองนะคะเด็กๆ ไปรษณีย์เนี่ยก็เป็นสถานที่นะคะสำหรับการส่งของแล้วก็รับของนะคะ แล้วเด็กๆคิดว่าอาชีพอะไรคะที่จะทำงานที่ไปรษณีย์ ใช่แล้วค่ะ อาชีพบุรุษไปรษณีย์นั่นเองนะคะ หรือว่าคนที่คอยส่งจดหมายส่งของให้กับพวกเราที่บ้านนั่นเองนะคะเด็กๆ และผู้ปกครองของใครประกอบอาชีพเป็นบุรุษไปรษณีย์ให้เด็กๆยกมือทั้งสองข้างขึ้นมาจับที่แก้มแบบนี้ค่ะ สถานที่ต่อมาคืออะไรคะ เด็กๆรู้จักกันไหมเอ่ย สถานที่นี้นะคะเราเรียกว่าสถานีดับเพลิงค่ะเด็กๆ สถานีดับเพลิงเนี่ยเป็นสถานที่ของอาชีพอะไรคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าอาชีพอะไรนะที่ทำงานอยู่ที่สถานีดับเพลิง ใช่แล้วค่ะ ก็คืออาชีพนักดับเพลิงนั่นเองนะคะ นักดับเพลิงเนี่ยก็มีหน้าที่คอยดับไฟนะคะ เมื่อเกิดเหตุไฟไหม้ในสถานที่ต่างๆนั่นเองนะคะเด็กๆ ไหนมีผู้ปกครองของใครประกอบอาชีพเป็นนักดับเพลิงบ้างไหมคะ มีไหมเอ่ย ถ้ามีนะคะ ให้เด็กๆทำมือเป็นรูปหัวใจแบบนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีอาชีพอื่นอีกเยอะแยะเลยนะคะ เด็กๆภายในชุมชนของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพพ่อครัวแม่ครัวนะคะ ที่คอยทำอาหารให้กับพวกเรารับประทานนะคะ หรือว่าจะเป็นอาชีพช่างเย็บผ้านะคะ ซึ่งมีหน้าที่ในการตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ หรือว่าซ่อมแซมเสื้อผ้าให้กับพวกเรานะคะเด็กๆ นอกจากนี้ยังมีอาชีพช่างตัดผมนะคะ ที่คอยตัดผมให้กับพวกเรา ต่อมาก็ยังมีอาชีพช่างซ่อมรถนะคะ เด็กๆ เมื่อรถของเราเสียเนี่ย ถ้าเราซ่อมเองไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องนำรถนะคะ ไปให้ช่างซ่อมรถช่วยซ่อมให้กับเรานะคะ และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีอาชีพเกษตรกรอีกด้วยนะคะ เด็กๆ เกษตรกรนะคะก็คืออาชีพของคนที่ปลูกผักเลี้ยงปลาหรือว่าทำสวนต่างๆนะคะ เด็กๆ อาชีพนี้เนี่ยเราเรียกว่าอาชีพเกษตรกรนั่นเองนะคะ ซึ่งอาชีพต่างๆเนี่ยก็ล้วนมีความสำคัญในชุมชนของเราทั้งหมดเลยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ลองสอบถามคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองดูนะคะว่าพวกท่านเนี่ยประกอบอาชีพอะไรกันบ้างนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยเด็กๆก็ควรที่จะรู้ถึงวิธีการปฏิบัติตนนะคะ เป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนนะคะ คุณครูอยากทราบจังเลยว่าตอนที่เด็กๆอยู่ในชุมชนเนี่ยเด็กๆปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดียังไงกันบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ซึ่งการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนนะคะ เด็กๆสามารถทำได้หลายวิธีเลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ การช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ เด็กๆ ช่วยปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้ภายในชุมชนนะคะ หรือว่าจะเป็นการรักษาความสะอาดนะคะ โดยการทิ้งขยะลงถังให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ทิ้งขยะเพ่นพ่านนะคะ หรืออาจจะเป็นการมีน้ำใจนะคะ ช่วยเหลือผู้อื่น เด็กๆเนี่ย ยังเด็กเกินไปนะคะ อาจจะพาผู้ใหญ่ข้ามถนนยังไม่ได้นะคะ แต่ก็สามารถแสดงน้ำใจในรูปแบบอื่นได้นะคะ และก็อาจจะเป็นการแบ่งปันกันนะคะ เด็กๆเนี่ยสามารถแบ่งปันของเล่นกับเพื่อนๆในชุมชนได้นะคะ และเมื่อดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆเนี่ยเข้าไปทำแบบฝึกหัดนะคะ โดยการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ หรือว่ากดไปที่ลิงก์ที่คุณครูแนบไปให้นะคะ เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะขึ้นมาว่าให้ลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะคะ ก็ให้ ลงชื่อเข้าใช้นะคะด้วยอีเมลของ Google นะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเป็นส่วนที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆเนี่ย ใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลห้องนะคะ แล้วก็เลขที่ของเด็กๆนะคะ จากนั้นให้กดถัดไปได้เลยนะคะ ในส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแบบฝึกหัดค่ะ ก็ให้เด็กๆนะคะ เลือกจับคู่นะคะ อาชีพที่สัมพันธ์กับสถานที่ในโจทย์นะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่งนะคะ โรงเรียนเด็กๆคิดว่าอาชีพไหนที่ทำงานที่โรงเรียนก็ให้เลือกอาชีพนั้นค่ะ และสำหรับวันนี้ครูพี่เรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย